ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน ก็ตามสัญญานะครับ หวย ออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บางท่านก็ได้ บางท่านก็อาจจะไม่ได้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ดวงใครดวงมันนะครับ อันนี้เป็นชุดโครงสร้างนะครับ ชุดโครงสร้าง 2 ตัวบนล่าง นะครับ ที่ ผมได้ทำขึ้นมาให้ทุกงวดทุกงวดนะครับ เป็นชุดโครงสร้าง 2 ตัวบนล่าง ซื้อยังไงก็ได้นะครับ ให้มันอยู่ภายในนี้ นะก็ งวดนี้นะครับ เหมือนเดิม นะผ่าน นะครับ ล่างออก 46 นะครับ บนออก 41 เห็นไหมนะครับ แล้วไอที่วงวงเนี่ย <coughs> ที่วงวงนะครับ ผมวงก่อนหวยออกอยู่ ก็คือทำเสร็จปุ๊บผมเอาโครงสร้างมาให้ดูแล้วผมก็วงไว้วงไว้วงไว้ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าก็เลือกไม่ถูกอยู่ดีนะครับ แต่ชุดโครงสร้างนั้น นะ คือความแม่นยำมันค่อนข้างสูง นะครับ บางท่านก็บอกว่าเลขหลายตัวผมก็เข้าใจนะครับว่าเลขหลายตัว แต่ซื้อยังไงก็ได้ให้อยู่ภายในตัวเลขพวกนี้นะครับ บางท่านก็อาจจะมีวิธี ตัดวิธีคัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่บางท่านก็ไม่มีนะครับ ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ วันนี้นะครับก่อนที่หวยจะออกผมก็เอาชุดโครงสร้างนี้มาให้ดูเหมือนกันนะ แล้วตัวเลขที่คัดออกมาผมคิดว่านะครับคัดออกมาจากไอ้ตัวเนี้ยคัดออกมาจากโครงสร้างนะครับ ผมคิดว่าเลขจะ ภายในนี้มันก็มา 46 จริงๆนะครับ มาไอ้ตัว 46 ล่างนะครับ อันนี้พูดถึงชุดโครงสร้างนะครับ เป็นตัวเลขพื้นฐานของแต่ละงวดเนาะ มาดู ชุด 3 ตัวบน นะครับ จับไม่ถูก นะ จับไม่ถูกนะครับ อันนี้คือชุดใหญ่ของ 3 ตัวบนนะ ก็110หน่วย นะ ถ้าจะว่า110หน่วยผมก็มันก็เป็นอย่างนี้ 0 4 1นะครับเป็น0 4 1 0มานี่4หลัก10ก็ตรง1หลักหน่วยก็ตรงนะครับก็ประมาณนี้ นะแต่ การจับนั้นยังจับไม่ถูกนะครับ ปกติแล้วผมจะไม่ได้ลง110หน่วยให้แบบนี้นะครับงวดนี้ทำ110หน่วยให้ก็ถือว่าผ่านเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสนะครับยังมีโอกาส มาดู ชุด 3 ตัวบน นะครับ จับไม่ถูก นะ จับไม่ถูกนะครับ อันนี้คือชุดใหญ่ของ3ตัวบนนะ ก็110หน่วย นะ ถ้าจะว่า110หน่วยผมก็มันก็เป็นอย่างนี้ 0 4 1นะครับเป็น0 4 1 0มานี่4หลัก10ก็ตรง1หลักหน่วยก็ตรงนะครับก็ประมาณนี้ นะแต่ การจับนั้นยังจับไม่ถูกนะครับ ปกติแล้วผมจะไม่ได้ลง110หน่วยให้แบบนี้นะครับงวดนี้ทำ110หน่วยให้ก็ถือว่าผ่านเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสนะครับยังมีโอกาส โอเค อันนี้เป็นชุด 2 ตัวบนนะครับ อันนี้เด่น 10 หน่วยเหมือนว่า นะชอบมา 10 หน่วยเพื่อนว่า 05 ไอ้พวกเนี้ย 1 2 3 แล้วก็ 8 9 6 7 8 ไอ้พวกนี้หลุดนะครับหลุด ไม่ใช่ 7 ไม่ใช่ 8 ไม่ใช่ 6 นะ 2 สูตรนี้ 0 กับ 1 ชอบเข้า 10 หน่วยเพื่อนว่า ก็ผ่านแค่ 2 สูตรนะครับทีนี้ พี่น้องเห็นสูตรหลักนะผมเชื่อว่า งวดที่แล้วนะก็มีพี่น้องนะครับจับสูตรหลักไปนะครับ ก็ได้ 36 อยู่มั้งนะไอ้งวดที่แล้วนะครับทีนี้สูตรหลักงวดนี้ นะครับ ผ่านทุกสูตรนะครับ 0 4 1 นะ ตัวนี้มานี้ นะครับ สูตรหลักผ่านทุกสูตร 0 4 1 นะ สูตรหลัก 10 บน 0 9 0 2 3 4 จริงๆมัน 9 0 1 2 3 4 นะ 1 ผมตัดออกนะครับถ้าพี่น้องติดตามทุกคลิปพี่น้องจะเห็นว่า 9 0 1 2 3 4 แต่ผมตัด 1 หลัก 10 ออกก็เหลือ 9 0 2 3 4 ผลออกก็ 4 1 นะครับมันก็ยังพอมีโอกาสเนาะงวดหน้า นี้ตัวเลขที่ผมจับนะครับ ที่ลงให้ตอนแรกนะ 9 เห็นไหม 9 8 9 1 9 4 9 5 9 8 9 1 9 4 9 5 ถ้า 0 มาหลัก 10 ก็ 0 8 0 1 0 4 0 5 นะครับตามนั้น นะ 4 1 นะครับ ก็มีแต่ว่าไม่ได้เอาไป ผมเน้นไป 2 8 3 8 3 5 4 5 นะครับ ลองก็สีชมพูนี่ก็ยังไม่เข้าอีกแต่ตัวเลข มันก็ บนก็คือบน ล่างก็คือล่างอยู่แล้วนะครับแต่ทำไมจับไม่ถูกก็ ไม่รู้เหมือนกัน นะยังไม่รู้เพราะว่าแต้มเรามันหลุดผมจับตามแต้ม แต้มเรายังต้องหาวิธีกันใหม่นะครับแต่สูตรเด่น 10 หน่วยแล้วก็สูตรหลักของเราเนี่ยเดินต่อนะครับพลาดยาก 3 สูตรนี้ นะ เดี๋ยวถ้าใครจับ 3 สูตรนี้ ก็ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาบ้างเด้อเพราะว่างวดที่แล้วมีพี่น้องเอา3สูตร เนี้ย <coughs> ไปจับกันแล้วก็ได้อยู่นะครับงวดนี้ไม่รู้จับได้จับไหม ถ้าจับก็ ดีใจด้วยเด้อนะ41แล้วก็มันอยู่นี่อยู่เพราะว่าตอนแรกผมจับทุกตัว นี่การมาตัดมาคัดนั้นมัน นั่นแหละ ก็ผมชอบตัวไหนผมก็เอาตัวนั้น แต่ว่าดวงของพี่น้องก็อาจจะดีกว่านะครับ นะ อันนี้เป็น2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างอันนี้เป็นสูตรเด่น เด่นที่สุดก็คือ9กับ4เห็นไหม แล้วไอ้6กับ1 6กับ1 2กับ3 2กับ1 9กับ0นะครับมันออกที่4 6นะนี่ <coughs> ไอ้พวกเนี้ยก็คือจับไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละ9 6 9 1 9 2 9 3นะ4 6 4 1 4 2 4 3แล้วมา อะไรอ่ะ มาจับไขว้กันอีกทีนึงมันก็เลยเป็น หลายชุดขึ้นมาหน่อย นะ อันนี้มันชนที่91ก็เลยเน้นไปที่91แต่จริงๆแล้วสูตรเด่นอันนี้สูตรเนี้ยสูตรที่ลงให้ตอนแรกๆเลยเนี่ย9กับ4 6กับ1 6กับ1เนี่ย นะ ผมเลยเน้นไปที่41นี่ เนี่ย4 6 6 4ไอชุดสรุปก็จับอยู่นะเอาดึงไปอยู่นะอันนี้มัน พี่น้องเห็นว่าเยอะใช่ไหมเยอะนะครับมันเยอะ นี่มาดูชุดสรุปนะครับชุดสรุปก็คือชุดของเมื่อเช้านะครับก็คือชุดนี้นะ ผมจะยกมาอย่างนี้ให้หมด นะไอเลขบนนี่พลาดไปนะครับ เลขบนนี่พลาดไปแต่อันนี้110หน่วยนี่ก็ อย่างว่านะ0 0 4 1นะครับผ่านนะ110หน่วย0 4 1แต่เวลาจับมันจับไม่ได้ขนาดนั้นอันนี้สูตรหลักก็0นะครับ4 1นะถ้า1ไม่มา6กับ1ไม่มาผมชอบเลข8ไปอย่างนั้นนะมันก็เลยจับให้พี่น้องเป็นแบบนี้แล้วแต้มมันหลุดนะครับมันก็เลยไม่เข้านะ เดี๋ยวต้องหาวิธีอีกทีแต่ยังไงก็แล้วแต่เอาสูตรหลักนี้ไว้แล้วก็ เราได้สูตรหลักปุ๊บแล้วเราก็เอามาเทียบว่าตัวไหนน่าจะอยู่ อันนี้มันไม่ได้ปักหลักนะ ไม่ได้ปักหลักว่าตัวไหนจะอยู่110หน่วยแต่ว่า เวลาจับนี่จับไขว้กันนะครับเพราะว่าสูตร มันเดินดีแล้วมันไม่หลุด นะครับมันเดินดีแต่ละสูตรละสูตรละสูตรนะ ใช้อยู่3สูตรนะครับสูตรหลัก ทีนี้เรามาแบ่งแยกก็คือตัวไหนน่าจะมาหลัก ร้อยตัวไหนน่าจะมาหลักสิบตัวไหนน่าจะมาหลักหน่วยมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยังพอมีลุ้นยังพอมีโอกาสนะ2ตัวบนนั้นพลาดอันนี้มา2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่าง นะ2ตัวล่างสรุปให้มันก็มีเลขอยู่6หางนะครับ91 92 41 42แล้วก็64 62นะ จริงๆมันเป็น46แต่เวลาผมมาเขียนอันนี้ผมเขียนเป็น64นะที่จริง4มันต้องอยู่หลัก10นะครับ เนี่ย 46 41 42นะ แต่เนี่ยผมมาเขียนเป็น64ใช่ตัวนี้นะครับ บางท่านก็บอกโอ้ยไม่ได้กลับเพิ่นว่า ก็ นั่นแหละครับเขาเรียกว่าดวงเนาะ เขาเรียกว่าดวง ก็ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึง นะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึง มันออกตามหวยลาวเด้อ หวยใหญ่ออกตามหวยลาวปุ๊บนะ เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมจะลงไอ้ตัวนี้ให้ก่อนนะ คลิปต่อไปนะครับเป็นโครงสร้างไว้ก่อนว่าแนวทางเลขงวดต่อไปนั้นนะครับ จะมาตัวไหน นะ ว่าแนวทางเลขงวดต่อไปนั้นจะอยู่ประมาณไหนนะครับ แต่บางท่านก็ไม่ชอบหรอกผมก็รู้อยู่แต่ว่าท่านที่ขอมาก็เยอะเหมือนกันนะไอชุดโครงสร้างนะครับ ก็ ถ้าเกิดใครชอบสีมันก็สบายเลยงวดนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ